สวัสดีค่ะ แม่มดขี้บ่น channel วันนี้แม่มดขอบ่นเรื่องโครงการเราเที่ยวด้วยกัน คือมึงจะรีบตั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพื่ออะไร ในขณะที่ประชาชนเนี่ยแม่งล้มป่วยตายทุกวันทุกวันเพิ่มขึ้น ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละพันสองพันคน อย่าคิดว่ามันเป็นตัวเลขน้อยนะ วันละพันวันละพันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะ เอาเงินที่จะแจกโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยมาแก้ปัญหาก่อนไหม เอาไปซื้อชุดPPE เอาไปซื้อเครื่องมือการแพทย์ เอาเงินส่วนนี้ไปทำโรงพยาบาลสนามเพื่อรักษาคนก่อนไหม เพราะในขณะนี้โรงพยาบาลสนามก็ไม่พอ ผู้ติดเชื้อก็เยอะขึ้น ทั้งที่ติดเชื้อเข้าสู่ระบบแล้ว และไม่เข้าสู่ระบบเขาต้องเจ็บป่วยนอนตายอยู่ที่บ้านรอความช่วยเหลือ คือไม่เอาเงินน่ะมาบริหารตรงนี้ก่อนน่ะ เอาไปทำเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ เอาไปแจกโครงการไร้สาระนี่เพื่ออะไร ถ้าอยากแจกนะก็รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยแจก เดี๋ยวมึงก็ได้หน้า แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เอาเงินเนี่ยไปซื้อวัคซีน เอาเงินไปจัดการเรื่องวัคซีนก่อนดีกว่าไหม คือคนล้มป่วยทุกวันน่ะ ข่าวออกทุกวันเลยว่าคน ไม่สบาย คนล้มเจ็บ คนตายในบ้าน ตายคาคอนโดเพราะโควิด เด็กเล็กติดเชื้อเยอะแยะ คือเอาเงินน่ะมามันหนุนตรงนี้ก่อนไหม จากที่ว่าจะทำโครงการเราเที่ยวด้วยกันน่ะ เอามาทำตรงนี้ก่อน เนาะ ลองคิดดูหน่อย